สวัสดีเจ้า กินข้าวดาวก่อนขลำมนมนตอกก้นค่ะเจ้า <laughs> สวัสดีเจ้าพบกับจุ๊บจิ๊บขมิบโลกอีกแล้วนะเจ้าวันนี้ วันนี้น้องจุ๊บจิ๊บจะพาทุกคนมาดูนะเจ้า สอนฝรั่งทำผัดกระเพราเจ้า ปวดหัว จะปวดหัวแค่ไหน ไปชมกันได้เลยเจ้า พริกนะคะ ก็จะใส่พริกแห้งไปด้วย พริกสดด้วย แล้วก็กระเทียมด้วยค่ะ อ่ะโขกค่ะ ตึกตึกเออ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนะคะ เห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีใบกระเพรานะคะ เป็นใบ basil นะคะ แล้วก็จะมีไก่บดนะคะ แล้วก็จะมี chicken liver กับ chicken heart นะคะ เป็นหัวใจไก่แล้วก็ตับไก่นะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ จะใช้พริกสดกับพริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกรวมกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น brown sugar นะคะ ก็คือน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็จะมี chicken powder นะคะ ก็คือรสดีไก่นั่นเองค่ะ แล้วก็มี oyster sauce ค่ะ ก็คือซอสหอยนางรมนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย little bit more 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 โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอให้ไฟเดือด เอ้ย รอให้น้ำมันเดือดนะคะ ค่ะ แล้วก็ละเลงน้ำมันค่ะ ละเลงอีก มอมออีก มอละเลง มอละเลง เออเออ good good โอเคค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เออ แล้วก็ mix mix เออ ผัดลงไปจนหอมนะคะ ค่ะ เริ่มได้ที่ก็ใส่ chicken mince ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่สับลงไปเลยนะคะ ออเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คนๆ separate separate ค่ะ <coughs> อ้อ Good ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไป คนไปเรื่อยๆจนให้ไก่สุกกว่านี้นะคะ พอไก่สุกแล้วก็ใส่ Chicken Heart and Chicken Liver ลงไปเลยได้นะคะ <coughs> โอเค กูดค่ะ แล้วก็ mix ไปเลยค่ะ เออ good mix ไปจนดันนะคะ จนสุกนะคะ แล้วก็รอจนสุกนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่อ่าซีอิ๊วดำลงไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ โอเค แล้วก็ตามด้วย soy sauce นะคะ ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ มอมอ โอเค แล้วก็ fish sauce นะคะ ใส่น้ำปลาเติมลงไปตรงขอบนะคะ ให้มันไหม้นะคะ มันจะได้หอม โอเค พอก่อน finish ค่ะ <coughs> แล้วก็ mix ค่ะ mix ให้เข้ากันค่ะ Yeah, just do it and up. Yeah, up. Yeah, good. <coughs> Good. Yeah, just do it because the river not gonna break. Mix ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแดงนะคะ brown sugar แล้วก็ chicken powder แล้วก็ oyster sauce ค่ะ ซอสหอย แล้วก็รสดีใส่ลงไปเลยค่ะ Put in เลยค่ะ Yes and ขูดขูดด้วยค่ะ Yes yes ขูด yeah ขูดขูด ใช่ค่ะ ขูดลงไปค่ะ แล้วก็ mix ค่ะ mix จนเข้ากันนะคะ อู้น่ากินมาก mix ไปนะคะ แล้วก็ <coughs> รอจนสุกนะคะ สีสันน่ากินมาก ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ mushroom ลงไปเลยได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ Good แล้วก็ mix เลยค่ะ Oh, no, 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 uh, yeah, just put up, yeah, because mushroom gonna break นะคะ เห็ดจะได้ไม่เละนะคะ อ่ะ โอเค mix ไป I think it's put more mushroom because mushroom gonna ยอบ later <laughs> ฮะ What's the call?
Shrink?
เออ shrink.
<laughs> Get smaller?
Get small later, yeah, good, good.
More?
More.
พอแล้ว
บ่ปอเตี่ยใส่แหม เออออเลย โอเค no no basil later, just mushroom. <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ mix จนยอบนะคะ
It's too much. <laughs>
<laughs> What's the call?
What? Mix?
Until the mix until the mushroom like
Shrinks?
shrink.
<laughs> Get smaller?
เอ อ get small นะคะ โอเคค่ะ พอเริ่มสุกแล้วนะคะ Open the lid เออ careful hot นะเออ ค่ะ แล้วก็ใส่ใบ basil ลง basil ลงไปเลยได้นะคะ ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ Yes, put it in. โอเคค่ะ Mushroom is okay, it's okay. โอเค แล้วก็ mix ค่ะ
Oh, too big.
Not too big, it's okay. Mix ไปนะคะ Oh, it's okay.
นี่นะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ชิมตามใจชอบเลยนะคะ ว่าชอบรสชาติไหนนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ pad ka praow นะคะ ใส่ทั้งหัวใจไก่นะคะ แล้วก็ตับไก่นะคะ แล้วก็ไก่สับนะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
นางเก่งและมีความตั้งใจทำอยู่นะ ยังไงจุ๊บจิ๊บก็ขอฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จุ๊บจิ๊บในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า